ทำไมถึงเป็นมือสองเร็วจังคำถามที่มาอีกแล้วนะกับนิสสันอัลเมร่า
อืม
นะอาเมล่านะโฉมใหม่ปี21 22โอ้ยหน้ายิ่งกว่าหน้าหมูป่า
<chuckles>
หน้า
อุ๊ย
แมงข้าม หน้าแมลงสาบ หน้า กระป๋อมกา
เออ ว่าสร้างเปรียบแท้เนาะ
หน้าเอียน
อืม
หน้าคืออย่าง
หน้าเอียนหน้าเอียน
หน้าคือปลารดนะ นะพี่น้องว่ามันหนาคืออย่างครับโอ้นะนึกว่าสัตว์ประหลาดนะกับค่างวด 5,000 นะ ได้โฉมใหม่ด้วยวัยรุ่น
อื้อฮือ
จะไปเสียเงินดาวน์รถใหม่ป้ายแดงทำไม
เออ
ไม่ต้องดาวน์เป็นแสนเอาไปฟรีดาวน์กับค่างวด
ครับ
5,000 ไป เกียร์ออโต้ไม่ได้หลายป่ะ
ไม่50,000ครับ
รถปีเดียวเล่น50,000เลยบ่
โอ้แม่นครับ แม่น
คนซื้อรถมานี่แจ้งไหมว่าเป็นแท็กซี่มาก่อนหรือยังไง
<chuckles> ลืมบอกว่าเป็นแท็กซี่หรือเปล่า
วิ่ง 50,000
ใช่
โอ้ยดี
เห็นบอกว่าวิ่งอยู่แถวไอ้สนามบินนะ
เหรอ
เออ
วิ่งของส่งของเหรอไม่ใช่รถแท็กซี่หรอกแต่ก็ใช้งานเยอะจริงๆอ่ะ
อืม อืม
นะตัวนี้เป็นเครื่อง 1.0 EL นะ รถปีเดียว 50,000 โลนี่วิ่งเยอะนะ
อืม เยอะเยอะเยอะ
จะถามว่าถ้ามันไม่เฉี่ยวไม่ชนไม่พังก็โอเค
ครับ
นะเพราะว่าเราก็ไม่ได้ขายราคาแรง
อืม
ขายราคาตามสภาพ
อืม
นะ
ขายแพงไม่เป็น
ขายแพงไม่เป็น นะถ้าขายแพงรวยไปแล้ว
รวยแล้ว
ใครรวย
ฮะเถ้าแก่
เจ้าแก่หรือกู
<chuckles>
โอ้ 1.0 เทอร์โบสี เขียวพลังใบ สีอะไร
สีเทาแลมโบ
เทาแรมโบอีกแล้ว
อืม
เบิร์ดเต้นเนี่ยมีแต่เทาแรมโบป่ะเจ้า
สีอื่นบ่มีเขา
เดี๋ยวตั้งแต่สงกรานต์เดี๋ยวถ้าสงกรานต์ผ่านไปเดี๋ยวจะผสมสีละแบบใหม่
ผสมสีอะ
ไม่ใช่เทาแลมโบแล้ว
เป็นเทาอะไร เทาฟอริลีอาร์
เดี๋ยวก็ไปนึกก่อน
เดี๋ยวขอกลับเทาโบสถ์
ลูกค้าโทรมาจองไอ้คันเทาแลมโบเทาแลมโบมันคันใดนะมันเทาแลมโบมันเต้นเลย
โอ้ย เราก็บอกว่าเอาคันนี้แหละครับไอ้คันไหนคันไหนเนาะ
เทาแลมโบ เครื่อง 1.0 เทอร์โบ หน้าเดิมคานเดิมร่องแก้มเดิมฝาโปร่งไม่เคยถอดเลย อุ้ยใหม่มากๆ
ไม่แห้ง
ฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนครับออกรถ0 บาทนะค่างวดเริ่มต้น 5,000 นะวิธีการจองครับกดลิงก์ไลน์แอดเข้ามาส่งบัตรประชาชนเบอร์โทร ที่อยู่เข้ามา3อย่างแค่นั้น เดี๋ยวอ้ายเดินเรื่องให้ นึกถึงรถยนต์มือสอง นึกถึงไอ้เสมรถซิ่ง จะขายรถซิ่ง ขายรถบ้าน บริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นครบวงจร นึกถึงอ้ายครับ เดี๋ยวอ้ายจัดให้ ช่วยทุกคัน ดันทุกเคส ส่งฟรีฮอดหน้าบ้านครับพี่น้อง พิมพ์คำว่า
สุดครับพี่
พิมพ์คำว่า
แจ๋วครับพี่
พิมพ์คำว่า
จวดอีกแล้ว
พิมพ์คำว่า
พี่เสมจัดให้
พิมพ์คำว่า
ผมอยากเป็นหนี้กับพี่เสมครับ
แชร์ไปวัยรุ่นแก้ว นิสสันเอาไหมล่ะ นี่ตัวใหม่นะ ตัวใหม่แล้วเอาไหมล่ะ ฟรีดาวน์งวด 5,000 โอ้โห ดูความหล่อซะก่อน